อ่ะครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับพาพี่พาน้อง FC ทุกท่านเฮามื้อนี้มาทางอำเภอเมืองนะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง มื้อนี้มีงัวสามสาวแดงเข้มๆครับพี่น้อง แม่ลูกเป็นเลือดร้อยนะครับผม แม่ลูกเลือดร้อยนะครับ สวยๆเลยครับพี่น้องนะครับ สำหรับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงอยากได้เลือดร้อยเป็นคู่แม่ลูกงามๆครับพี่น้องไปเลี้ยง หรืออยากได้ลูกผสมนะครับ บ่ว่าจะเป็นแม่สาวนะครับ อันนี้ก็เป็นสามสาวพร้อมผสมนะครับเนาะ นะครับ อายุก็ฮอดอายุผสมแล้วครับพี่น้อง ใครอยากได้แม่บอกแม่พันธุ์นะครับ หัวโล้น F1 F3 หรือว่าลูกผสมบ่ทันได้ตีเบอร์ก็มีเนาะ นะครับ สำหรับผู้ใดสนใจติดตามใน EP เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวทักทายเจ้าของเพิ่นจักหน่อยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาแนะนำตัวจักหน่อยครับอ้าย
ผมไอ้พิทักษ์วรนามครับ
เอา
อยู่บ้านหนองแวง
ครับ พี่ชื่อเล่นว่าได้ครับพี่
เปียกครับ
พี่เปียกนะครับผม อยู่บ้านหนองแวง ตำบล
หนองแก้วครับ
หนองแก้ว
อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับ ไผกำลังหางัวไปเลี้ยงนะครับ มื้อนี้อ้ายเพิ่นว่ามีสามสาวกับอีกหนึ่งคู่แม่ลูกเลือดร้อยครับพี่น้อง มาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮา แล้วก็มีควายผู้อนาคตพ่อพันธุ์เนาะ
ครับผม
นะครับ ก็จะได้ฮอดอายุพ่อผสมมาละพี่น้องนะครับ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะอ้ายต้นคลิป
ครับ 094
ครับผม
542 0020 ครับ
เบอร์โทร เบอร์ไลน์เบอร์นี้เนาะครับพี่เนาะ
แม่นครับ
แอดไลน์กับเบอร์นี้เด้อครับพี่น้อง ใครสนใจ อยากจะได้งัวไปเลี้ยงนำอ้ายเพิ่น
ครับ
นะครับ แต่โทรมาเบอร์นี้ได้เลยครับพี่น้อง เฟซบุ๊กพี่ชื่อว่าไงก็ครับ
พิทักษ์วรนามนี่นะ
พิทักษ์วรนามภาษาไทยเลยเนาะ
แม่นครับผม
เอานะครับ ไล่มาจากนะครับ โตปลายพุนๆนะพี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งโตพุ้นก่อนครับพี่น้องนะครับ ไผกำลังหางัวไปเลี้ยงกะอยากได้งัวสาวหัวโล้นนะครับผม F1 F3 นะครับ หรือว่าแบบบ่มีตีเบอร์ก็มีนะครับ เป็นเขาบี้ เดี๋ยวมาเบิ่งแม่เขาบี้ก่อนต้นคลิปนะครับ แม่เขาบี้ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวฮอด 2 ปีไปครับอ้าย อายุ
นี่แหละครับ ตัวล่างนี่แหละครับ
จะเข้า 2 ปีนี่นะครับเนาะ 20 เดือนโดยประมาณนะครับ ประมาณ 20 เดือนโดยประมาณครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ ส่วนสูงอยู่ 100 เท่าไหร่ครับอ้าย
ประมาณเกือบ 148
ประมาณ 40 ต้องตี 45 บวกไปเลยเนาะ
ครับ แม่นครับ
45 บวก เป็นงัวแม่สาว ตัวนี้ลูกสาวพ่อใดพ่อ ไอ้ตัวนี้ที่เป็นพ่อเพิ่น
พ่อเพิ่นนี่เป็นลูกของ KF ครับ
เป็น KF 68 หรือ 31 อ้าย
31 ครับ
KF31 นะครับพี่น้อง นี่ลูกสาว KF31
บ่ได้ตี
เป็นงัวอายุ 20 เดือน อันนี้เป็นเขาอ่อนเขาบี้เนาะ
แม่นครับ
เป็นเขาอ่อนเขาบี้เด้อครับพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่า
แดงดี
สีแดงเข้มนะครับ ลำยาว อาจจะเป็นสัตว์เริ่มพอได้ผสมแล้วล่ะพี่น้อง ใครสนใจก็เรื่องเฟรม เรื่องโครงสร้าง เรื่องเม็ดสีเพิ่นก็ถือว่ามาดี ตำหนิมีหม่องใดบ่ครับอ้าย
บ่ครับ
ตำหนิบ่มีเนาะ
ครับผมครับ
เอานะครับ ฟังราคาหน่อยครับ แม่แรกเปิดไว้ที่
เปิดแม่สาวครับ เปิดไว้ 45 ครับ
40,000 กับอีก 5,000 บาทครับพี่น้อง งัวใหญ่ 145 บวกได้พี่น้อง เป็นงัวสาวอายุ 20 เดือนนี่พอผสมแล้ว 40,000 กับอีก 5,000 บาท ต่อรองได้ครับพี่น้อง เบิ่งหัวหาง ลามดี คอขาหลังชีดดีครับพี่น้อง เขานะครับ ถือว่าผิวหนังดีสะอาดสะอ้านก็ถือว่าความสดนะครับในเกรดของงัวสาวใครสนใจก็45,000ราคาห้องมาต่อรองเอาได้เนาะ
ครับผม
เอาสนใจกะแม่ที่แรกครับพี่น้อง ต่อไปแม่ที่สอง
ครับ
ตัวนี้สวยนะครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวของรีโบ689น้อยเนาะ
ครับ
รีโบ689 F3 เนี่ยครับพี่น้อง แม่เป็นสาย SK 433มีใบเพดิกรีครบนะครับผม เอานะครับผมขอเบิ้งใบนะครับไอ้นะครับเดี๋ยวนะครับ เป็นรีโบ689ครับพี่น้องนะครับ เอาเดี๋ยวเบิ้งใบน้ำไอ้แล้วกันนะครับ เอาใบอยู่กับทีมงานเพื่อนบ่ครับ เอานะครับ เดี๋ยวเบิ้งใบกันครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นลูกสาวของรีโบ689 F3 เนี่ยครับพี่น้องรีโบ689ครับพี่น้องนี่นะครับ เป็นใบรีโบ689สายรางแม่เป็น SK 433ลำเง่าเลี่ยมตัวดีครับพี่น้องแม่นี่ เบิ้งหน้าเขาเพิ่นจักหน่อยนะครับ นี่ครับ ส่วนสูงนี่มีผมว่า150นะครับพี่น้อง ประมาณ150
แม่นครับ
แต่เรื่องของเส้นหลังความยาวของลำโตวครับพี่น้องนี่ครับรีโบ689น้ำเชื่อนี่ถือว่าหลอดละ6,000ขึ้นแน่นอนครับพี่น้องรีโบ689ได้ F3 นะครับแม่เป็น SK 433เปิดไว้ไล่มาได้ครับไอ้แม่นี่
แม่นี่เปิดไว้95ครับ
95,000ผมมักน้ำอยู่ครับพี่น้อง95,000
งามครับ
นะครับมี150ด้วยพี่น้องส่วนสูง
สูงเลยครับ
เอานะครับลำยาวดีนะครับ จึงเชื่องจับใบได้เฮ็ดเขาก็สวยหน้าสวยเบิ้งตะหนอกดีเลี่ยมโตดีครับพี่น้องเบิ้งนะครับ ลูกสาว SK 4 3ลูกหลาน SK 4 3นะครับ แต่เขาเป็นลูกของรีโบ689เป็น F3 เลยครับพี่น้อง ลูกออกมาก็เป็น FC ก็ถือว่าสายพันธุกรรมรีโบก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับครับพี่น้องนะครับน้ำเชื่อตอนนี้ก็6,000 up แน่นอนนะครับในเรื่องของเกรดน้ำเชื่อแยกเพศ เอา90,000กับอีก
5,000ครับ
5,000 บาทมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับพี่น้องนะครับผู้กำลังหาแม่บอกแม่พันธุ์
รับประกัน
กับว่าผิดหวังนะครับ ต่อไปตัวที่ 3 ครับพี่น้อง ตัวที่ 3 เป็นแม่แดงเข้มเลยนะครับ ตัวนี้เป็นF1 ด้วยเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็น F1 เป็นหลานของเอ็กซเรย์825ครับพี่น้อง เป็นหลานเอ็กซเรย์825นะครับ นี่ครับพอเพิ่นนี่อาจจะอ่านยากแน่นะครับแต่เป็นเบอร์99/1นะครับ เป็นสายเอ็กซเรย์825 F1 นะครับพี่น้อง ใบเพชรดีกรีมีครบ เป็นงัวสาวอายุประมาณกี่เดือนครับ
20
ประมาณ 20 เดือนเนาะ
แม่นครับ
ประมาณ 20 เดือน เอาก็จะเริ่มเป็นสัตว์แล้วล่ะพี่น้อง 20 เดือน
แบบผมผสม
อ๋อทับแล้วไว้
แมนผสมกับเอเคนี่ครับ
เอาทับวันที่ 4 กุมภา2567ด้วยครับพี่น้อง
เพิ่งขึ้นก็เลยผสม
กับ SK 601 เจ้าไบรเดนนะครับผม นี่ครับของที่เจเก้าฟาร์มไอายเพิ่นทับให้แล้วนะครับ แม่สาวตัวนี้ F1 เบิ่งครับเลี่ยมโตดี อันนี้ก็มีกับ150ไร่เนาะส่วนสูง
แมนครับ
สีแดงเข้มหัวโลนครับพี่น้อง เปิดไว้ไลฟ์ไปนะครับไอ้
ตัวนี้เปิดให้ราคาแบ่งปันกันไปอยู่49ครับ
49,000เอาไปรุ่นเอาหน่อยเนาะ
แมนครับ
เอาเป็นงัวสาวครับพี่น้องนะครับสีเก็บสีดีเนียนกริบเลยครับพี่น้องเบิ้งเม็ดสีเพิ่น
F1
ไปเพชรดีกรีครบเด้อครับพี่น้อง ส่วนสูงมี150นะครับ สาวน้อยตัวนี้ กระทับไว้ให้เรียบร้อยแล้วกระท้องก็ถือว่าได้สาวท้องแรกไปผุนละพี่น้อง ทับวันที่4กุมภามื้อนี้วันที่10 11เนาะนะครับผมกับรุ่นผ่านรอบแรกแล้วพี่น้อง นะครับเอาต่อไปเบิ้งคู่แม่ลูกเลือดร้อยครับบาทที่นี่เดี๋ยวเพิ่นไล่มาให้เบิ้ง เอาแม่เป็น สาย แมนโซเนาะนะครับลูกเป็นลูกดอ851เนาะไอ้เนาะ ลูกเป็นลูกดอ851 นี่ครับกับ
แมนครับ
แม่เพิ่นคู่นี่เลยคู่แม่ลูก เอาเป็นลูกแรกว่าไอ้นี่
แม่ลูกแรกครับ
ลูกแรกแม่ทับเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่นครับ
แม่ทับก็พอได้ไหมครับCT 1/7ร่วมเพศไว้
แม่นครับ
CT 1/7ร่วมเพศ นะครับนี่ครับสายแม่เพิ่นเป็นสาย เอลโมแมนโซครับ309นะครับ นี่ครับ เอานะครับสายบนเป็นเอลโมด้วยครับพี่น้อง สายล่างกับอันชื่อนี่ผมก็ไม่ค่อยคุ้นเป็นไดนะครับน่าจะเป็นพ่อนอกกันละพี่น้อง ครับสายแม่เพิ่นนะครับตัวลูกเป็นลูดอ851เดี๋ยวส่งจดนะครับพี่น้องเพิ่งได้7 เดือนครับลูกสาว ลูกสาว6 เดือนวันที่9ที่ผ่านมาครับพี่น้องก็ครบอายุส่งจด ก็อายุประมาณ7-8 เดือนเนาะเฮาก็ส่งจดหรือเกิน6 เดือนนี่แหละพี่น้องนะครับก็ส่งจดกับสมาคมได้นี่ครับเชื่องเชื่องเลยแม่สูงประมาณ147 148นะครับ เอาลูกแรกพร้อมครับพี่น้อง
ลูกแรกลูกสาว
ลูดอฟ 851ครับลูกสาวเขา นะครับแม่เป็นสายแมนโซนะครับผมโมแมนโซเปิดใบท้ายไปได้ครับผม
ตัวนี้ผมเปิดไว้28หาครับ
280,000กับอีก5,000 บาทครับพี่น้องนอกใหญ่ๆครับเลี่ยมโตดีๆทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องเบิ้งนะครับเลี่ยมโตเพิ่น เอาบอกราคาร่วมก็ได้เนาะ
ครับ
ใครอยากแยกอยากเอาไปรุ่นแม่เพิ่นก็จังคุยเอานะครับตอนนี้บอกราคาร่วมกันไปก่อนเบิ้งเส้นหลังเฮ็ดเขาให้เรียบร้อย
ครับ
เหลือตีเบอร์ส่งจดครับตัวลูกสาวเพิ่น
แม่กับผสมไว้ทาผ่านบรอบนึงแล้ว
เอาแม่ทับCT 1/7ครับพี่น้องพันธุกรรมพอลี่นาวระดับโลก CT 1/7เป็นร่วมเพศนะครับทับไปให้เรียบร้อยผ่านรอบแล้วเนาะ
พันรอบหนึ่ง
ผ่านหนึ่งรอบแล้วเด้อครับพี่น้องคู่นี้ เอาย้ำราคาอีกรอบหนึงนะครับอ้ายเปิดไว้ที่
285,000ครับ
280,000กับอีก5,000 บาทราคานี่มาต่อรองไหนด้วยครับพี่น้องนะครับคู่แม่ลูกสวยๆเลย นะครับโอ้มักอยู่ครับพี่น้องสายเท่า นะครับลูกสาวก็ถือว่าเลี่ยมโตมาดี แม่ก็ได้หนาได้ลึกเป็นงัวเฟรมกลางบ้านเฮาเอิ้นทรงเฟรมโมเดิร์นนะครับนั่นก็คือเฟรมที่ นะครับบ่ได้สูงใหญ่แต่ว่าได้เนื้อได้หนาได้ลึกครับพี่น้องสำหรับคู่แม่ลูกคู่นี้เป็นเลือดร้อยนะครับย้ำอีกรอบนึงอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยสำหรับผู้สนใจนะครับเอามักลูกผสมกับคาซีก็กว่าทับให้แล้ว
ครับ
นะครับผมหรือมักF3 ลูกรีโบอยากได้เอาไปผสมเอาก็ต้องแม่นี่ครับพี่น้องต่อรองได้รีโบ689 F3 นะครับหรืออยากได้ลูกผสม แบบบ่ต้องตีเบอร์ เดี๋ยวเอาไปทับเอานะครับ ตรงตัวนี้อายุ 20 เดือนนะครับ เป็นลูกนะครับ KF31 เนาะ
แม่นครับ
อันนี้ก็ 40,000 กว่าๆ เนาะ
ครับ
40,000 กว่าๆ ราคามา
เปิดไว้ครับ
45 ราคาเปิดมาต่อรองเอา
ครับผม
เอามักแบบใดก็ทักทายพี่เพิ่นมาได้ครับพี่น้อง งัวอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นของเลี้ยงเองนะครับ เปิดราคาเอง ลดราคาได้ทุกโต เอาถ่ายคลิปใผอยากได้ผู้อนาคตพ่อพันธุ์ มีอยู่หนึ่งโตครับพี่น้องนะครับ มีผู้อนาคตพ่อพันธุ์อยู่หนึ่งโต เป็นควายครับพี่น้อง สำหรับผู้อยากจะได้ควายพ่อพันธุ์ไปคุ้มฝูงนะครับ หนุ่มน้อยอายุฮอด 2 ปีไปอ้าย 2 ปีพอดีเนาะ 2 ปีพอดี เอาให้เพิ่นดึงออกมาให้เบิ่ง ส่วนสูงนี่ร้อยเท่าไหร่ครับ 147 แล้วเนาะ เข้า 2 ปี 147 แล้วพี่น้อง เบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่น หน้าหล่อเลย เอาฟังสายพันธุกรรมเพิ่นจังหน่อยบัดนี้ สายพ่อเพิ่นเป็นพ่อใดครับผม
เก้าครับ
สายเก้าเจริญนะครับผม เป็นลูกชายของเก้าเจริญ อายุ 2 ปี ส่วนสูงประมาณ 147 หน่อยเนาะ เอาผมเบิ่งหน้าเขาเพิ่นจักหน่อยนะครับผม 147 ได้นะครับ เบิ่งหน้าเขาจักหน่อย เอาไผหาผู้ไปคุ้มฝูงเฮ็ดพ่อพันธุ์เด้อครับพี่น้อง อยากได้ควาย นี่ครับ เล็บใหญ่ๆ หน้าอกกว้างๆ อ่องคอนะครับ แตกปีกผีเสื้อใหญ่ๆ งามๆ เลยพี่น้อง อันนี้ไผมีควายฝูงอยู่อยากได้ไปคุ้มฝูงก็ติดต่อเพิ่นมาได้ ฟังราคาเปิดได้ครับอ้าย เปิดไว้หลายปานใดครับผม
เปิดไว้เลขงามๆ 69 ครับ
60,000 กับอีก 9,000 บาทครับพี่น้อง ครับ นะครับ หนุ่มหล่อลูกพ่อเก้าเจริญนะครับ เบิ่ง
ใบหลอดครบ
เหลี่ยมโต ใบหลอดครบ เป็นลูกคอกอยู่นี่เลยครับเนาะ
ครับ
นะครับ เป็นลูกคอกอยู่นี่ เพิ่นเลี้ยงเองเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเบิ่ง นี่ครับ ให้เบิ่งชัดๆ เลย ไปหาผู้หาควายไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้อง กับหนุ่มหล่อลูกชายเก้าเจริญ สนใจทักทายมาได้ เบอร์โทรอ้ายเบอร์ใดก็ครับ
094
ครับผม
542 0020 ครับ
ครับ แอดไลน์เบอร์นี้หน่อยเนาะ
ครับ แม่นครับ โทรมาหาเสี่ยเปียก
เอา
นะครับ ครับผม
เฟซบุ๊กชื่อว่า
พิทักษ์วรนามครับ
พิทักษ์วรนาม ชมตัวจริงกับพาไปมาทางอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
แม่นครับ
มาปักหมุดมาบ้านไหนก็ครับ
บ้านหนองแวงครับ ตำบลหนองแก้วครับ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เอานะครับ บ้านหนองแวง ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดด้วยครับพี่น้อง ออกจากร้อยเอ็ดมาฮอดคอกพี่จักกิโลครับ
8 กิโลครับ
ประมาณ 8 กิโลได้เนาะ
ครับผม
ประมาณ 8 กิโล สำหรับ FC ผู้สนใจอยากจะได้นะครับ ควายไปเลี้ยงนะครับ หรือได้งัวไปเลี้ยง บ่ว่าจะเป็นลูกผสมเลือดร้อยก็ฝากไว้คอกพี่เปียกนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็จากลาพี่น้องไปส่ำนี้นะครับพี่น้องนะครับ มักของดีมีคุณภาพนะครับผม นี่ครับ สาวน้อยสวยๆ ลูดอก 851 เอานะครับ อยากได้ยกกระแปไปได้ หรืออยากได้จะแยกไปหย่านมไปก็ได้นะครับ พูดคุยกับอ้ายเพิ่นมาได้นะครับ สำหรับ EP นี้จากลาไปส่ำนี้ ขอบคุณอ้ายหลายครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ